สวัสดีครับ พบกับช่อง ดี ยู Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้นะคะผมจะมาเล่นเกม Real Flight Simulator นะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นการสอนเล่น Real Flight Simulator นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่ามีขั้นตอนยังไงบ้างนะครับ เที่ยวบินที่จะใช้ในวันนี้นะครับก็คือ มันมีเที่ยวบินหลากหลายให้เลือกเลยนะครับ ซึ่งอันนี้ผมไม่ได้เติมแบบโปรนะครับ ถ้าเติมแบบโปรจะได้เครื่องบินลำอื่นด้วยนะครับ แต่ที่ตัวเกมแถมมาให้ก็คือไม่ได้เติมแบบโปรมีแค่สามลำนี้นะครับ ผมจะใช้ลำนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็สายการบินนะคะมีให้เลือกเยอะมากเลยนะครับ เราสามารถค้นหาได้โดยการกดตรงนี้นะครับ แล้วก็ค้นหาได้เลยนะครับโอเคนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีสายการบินให้เลือกเวลาเราค้นหานะครับ นี่ แล้วก็มีหลายสายการบินเลยนะครับ ของต่างชาติก็มีนะครับ เรียงลำดับจาก A ถึง Z เลยนะครับ ผมซึ่งวันนี้ผมจะใช้การบินไทยนะครับ การบินไทยเป็น อันนี้ละกันนะครับไทยแอร์เวย์นะครับ อ่า พอเราเลือกได้แล้วนะครับ เราก็กด confirm ตรงนี้นะครับ กดไปเลย ผมจะขึ้นจากสนามบินสุวรรณภูมินะครับ โอเคนะ แล้วก็กดตรงขึ้นนะฮะ แล้วก็เลือก ถ้าเราอยากไปรันเวย์เราก็กดรันเวย์ ถ้าเราอยากไปที่ gate ก็กด gate นะครับ อืม นะครับ ทีนี้ เราก็มาเลือกสนามบินที่เราจะลงนะครับ ผมจะไปลงที่สิงคโปร์แล้วกันนะครับ อันนี้ใช้เวลาบินเหมือนของจริงเลยนะครับ ก็คือบินตามเวลาจริงนะครับ ทุกอย่างเป็นของจริงหมดนะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยนะครับ ก็กด start flight นะครับ โอเคนะ เริ่มแล้ว ผมอาจจะตัดออกนะคะ เพราะว่าสองชั่วโมงมันอาจจะนานไป เดี๋ยวท่านผู้ชมจะเบื่อนะครับเราก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันก็มา อ่า มาแล้วนะครับ แล้วก็กดไปเลยนะคะ อันนี้มันจะสุ่มเกตได้นะครับ บางทีเราอาจจะอยู่ติดกับอาคาร หรือบางทีเราก็จะมาอยู่ที่ลานจอดแบบนี้นะครับ ตัวเกมก็จะสุ่มให้นะครับ อ่ะ ตอนเริ่มเกมมานะครับ ทุกอย่างมันปิดอยู่ อันนี้ครับ เห็นไหมครับ ทุกอย่างมันปิดอยู่เลย ให้เรากดที่ Ground System นะครับ ตรงนี้นะครับ กดไปเลยครับ กด Ground Power Unit นะครับ ซึ่งจะเป็นการสตาร์ทเครื่องนะครับ รอประมาณหนึ่งนาทีนะครับ โอเคครับ สักแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมันก็จะ นี่นะครับ อันนี้คือภายนอกนะครับ มันก็จะมีรถที่เป็นของอันนี้นะครับ มันก็จะวิ่งมา มันจะมาเติมเชื้อเพลิงให้เรานะครับ โอเค เครื่องยนต์สตาร์ทเรียบร้อยแล้วครับ นี่นะครับในห้องนักบิน สตาร์ทหมดแล้วนะครับ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการ อ่า เดี๋ยวจะเปิดไฟก่อนนะครับ เปิดไฟ วิธีการเปิดไฟนะครับ ให้กด Aircraft System นะครับ กดไปเลยนะฮะ ให้ทุกคนกดค้างตรงคำ Aircraft System นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ คำว่า Light ที่แปลว่าไฟนะครับ อ่า มันก็จะมีไฟให้เลือกนะครับ ตรงนี้จะเป็นของห้องนักบินนะคะ เราก็จะสามารถเลือกได้ว่าห้องนักบินจะสว่างเท่าไหร่ อ่า เราก็เลือกได้นะฮะ ผมจะสว่างประมาณนี้แล้วกันนะครับ ต่อไป คาบินนะครับ จะเป็นห้องโดยสารนะครับ ห้องโดยสารเราเลือกได้ เหมือนห้องนักบินเลยนะครับ แล้วก็เลือกประมาณนี้แล้วกันนะครับ ต่อไปนะคะ เอ เอ็น วี เอ เอ็น วี นะคะ ก็คือไฟที่อยู่ตรงปีกตรงนี้นะครับ ที่เป็นเขียวๆกับอีกฝั่งนึงจะเป็นแดงๆนะครับ แล้วก็ต่อไป beacon นะครับ ก็จะเป็นไฟกระพริบอยู่บนหัวกับใต้ท้องนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ต่อไป Strobe Light ก็จะเป็นไฟที่กระพริบอยู่ปลายปีกนะครับ Landing Light ก็จะเป็นไฟเวลาเรา landing ตอนกลางคืนนะครับ Taxi Light จะเป็นตอนที่เราแท็กซี่ไปยังรันเวย์นะครับ ตอนขึ้นหรือตอนลงนะ ตอนลงก็จะเป็นแท็กซี่ไปยังเอ่อตัวอาคารใช่ไหมครับ แต่ตอนขึ้นก็จะเป็นแท็กซี่ไปรันเวย์ Logo Light นะครับ ก็จะเป็นตรงปลายหางนี่ครับ มันจะส่องขึ้นมาจากตัวปลายปีกข้างหลังนี่นะครับ มันจะส่องไฟขึ้นมา โอเค ซึ่งอันนี้อาจจะเปิดตอนกลางคืนนะครับ ตอนกลางวันไม่เปิดนะครับ โอเค ทีนี้ฮะ เราเปิดไฟเรียบร้อยแล้ว เราจะมารับผู้โดยสารกันนะครับ เรากดที่ Ground System เหมือนเดิมนะครับ กด เลื่อนกดกดค้างตรง Ground System นะคะ แล้วก็เลื่อนมายังโหลดนะครับ อ่ะถ้าเรารับผู้โดยสารนะคะเราก็กด Pax Door Closes นะครับ กดไปหนึ่งครั้ง มันก็ รอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก็จะมีรถวิ่งมา แต่ถ้าเป็นตัวที่ติดกับอาคารมันจะเป็น งวงช้างใช่ไหมครับ ที่ เคลื่อนมาตรงประตูเครื่องบิน แต่อันนี้มันอยู่ตรงลานจอดก็จะมีรถบัสมานะครับ รับคนมาจากสนามบิน โอเคนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะ โอเคครับ ทีนี้มันก็จะเขียนว่า pack door ready นะครับ ให้เรากดคำว่า pack ศูนย์ตรงนี้นะครับ pack ศูนย์ตรงกลาง กดค้างไว้นะฮะ ทีนี้เราก็สามารถเพิ่มผู้โดยสารได้ ว่าเราจะเอากี่คนนะครับ Airbus เอ สาม เอ สาม สอง ศูนย์ขีดสองร้อย อันนี้นะครับ ที่ผมเล่นอยู่ รับได้มากสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ คนนะครับ ซึ่งเราเอาเต็มได้แค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ คนนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบ Airbus เอ สามแปดศูนย์ สามห้าศูนย์ อะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะรับได้มากกว่านี้นะคะ กระเป๋ากับน้ำมันก็เหมือนกันนะครับ อ่า นี่นะครับ เราพอเรา ได้ตามที่ต้องการแล้วเราก็ กด แต่ถ้าสมมุติเราบอกว่ามันมันมันเยอะเกินไปอะไรอย่างนี้ เราก็กดลบนะคะ ถ้าอยากให้มากกว่านี้ก็กดบวกนะคะ โอเค พอคนเดินขึ้นเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็กดคาโก้แล้วก็ปิดตรง ห้องผู้โดยสารเลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้นะฮะ รถกระเป๋าได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะ เพิ่มกระเป๋าได้เลยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นหน่วยกิโลนะคะ ผมเพิ่มประมาณนี้แล้วกันนะครับ เหมือนเดิมครับ ถ้าอยากได้เพิ่มก็กดบวก ถ้าอยากได้น้อยกว่าเดิมก็กดลบนะครับ ต่อไปนะฮะ ตอนระหว่างโหลดกระเป๋าขึ้นเครื่องบินเนี่ย เราก็จะเรียกรถน้ำมันมานะครับ ตอนนี้ผู้โดยสารที่อยู่บนเครื่องก็กำลังหาที่นั่งอยู่นะครับ เดี๋ยวพวกรายละเอียดของปุ่มๆ การตั้งค่าอะไรต่างๆ เดี๋ยวผมจะมาทำในคลิปต่อไปนะครับ ก็ฝาก กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง ดี ยู Channel นะครับ รถน้ำมันมาแล้วนะคะ น้ำมันก็จะเป็นหน่วยของกิโลเหมือนกันนะครับ นะผมก็จะเอาประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ถ้าอยากได้มากขึ้นก็กดบวก ถ้าอยากได้น้อยลงก็กดลบนะคะ โอเคครับ ตอนนี้กระเป๋าขึ้นหมดแล้วนะฮะ ตอนนี้กระเป๋าหมดแล้ว แล้วก็กดปิดไปเลยนะครับ กดตรงคำว่า cargo door ready นะครับ มันก็จะเป็น cargo door closed เหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ น้ำมันเต็มแล้ว แล้วก็ปิดเลยนะครับ น้ำหนักของเครื่องนะครับ ถ้าเป็นสีเขียว อ่า เดี๋ยววงไว้นะฮะ อ่า ตรงนี้เลยนะฮะ ถ้าน้ำหนักของเครื่องเป็นสีเขียวดีนะฮะ ถ้าเป็นสีเหลืองนี่ก็ปานกลางนะฮะ ไม่ดีไม่แย่ ถ้าเป็นสีแดงนี่ผมไม่แนะนำนะฮะ คือเครื่องจะหนักเกินไปแล้วเวลาขึ้นหรือเวลา landing ก็จะยากขึ้นกว่าเดิมนะครับ โอเคนะ แล้วก็เลื่อนมาที่ System เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้นะฮะ เรารับโค้ดหมดแล้วใช่ไหมครับ รับทุกอย่าง ทุกอย่างหมดแล้ว ทีนี้เราก็มาเปิด Seat Belt ของผู้โดยสารนะครับ เลื่อน Aircraft นี่มา System นะครับ ถ้ามันเป็น Live อยู่ใช่ไหมครับ ให้เลื่อนมาที่ System แล้วก็กด Seat Belt นะฮะ เราสามารถบอกผู้โดยสารได้ว่าจะห้ามสูบบุหรี่ก็ no smoking นะครับ โอเค เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ฮะ ถึงเวลาแล้ว ตอนนี้ เดี๋ยวเราจะเริ่มออกจาก gate แล้วนะคะ กด ground system นะคะ กด push back แล้วเราก็พร้อมกับตอนตอน push back นะคะ เราก็จะ start เครื่องยนต์นะคะ กดไปที่ N E N G หนึ่งนะครับ ก็จะเป็น engine หนึ่ง E N G สอง ก็จะเป็น engine สองนะครับ ให้เรากดไปเลยครับ ทีนี้มันก็จะขึ้นนะคะ มันก็จะขึ้นเปอร์เซ็นต์ขึ้นมานะคะ ให้มันเต็ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ ให้มันเป็นสีเขียวด้วยนะ แล้ว start engine สองครับตอนนี้นะครับ ก็เต็ม ยี่สิบ ทั้งสองอันแล้วนะครับ อ่า engine หนึ่ง สีเขียวเรียบร้อยแล้วนะครับ รถ push back กำลังเลื่อนเราออกจาก gate นะคะ โอเค โอเคนะคะเออพอเราคิดว่าได้แล้วประมาณนี้นะคะ แล้วก็กดคำว่า push back นะคะ รถ push back ก็จะหยุดแล้วก็ก็จะเลื่อนออกไปนะคะ ทีนี้นะคะ เราก็จะแท็กซี่ไปที่ gate นะครับ ก็คือ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการแท็กซี่นะครับ ก็คือทุกคนกดคำว่า brake parking นะครับ ตรงนี้นะคะ กดไปหนึ่งครั้ง ทีนี้มันก็จะไม่มีสีฟ้าแล้วนะคะ มันก็จะไม่มีไฟสีฟ้า ทีนี้เราเลื่อนมาสักประมาณสิบ มาสักสิบสี่แล้วกันนะคะ แล้วก็เครื่องมันก็จะเริ่มเดินนะฮะ ทีนี้เราก็แท็กซี่ไปยังรันเวย์ได้เลยนะคะ รันเวย์ของเราก็จะเป็นรันเวย์ตรงนี้นะคะ แต่ถ้าใครไม่อยากแท็กซี่นะฮะ อยากข้ามไปตอนที่เครื่องอยู่ที่รันเวย์เลย กดที่ตัวหยุดนะฮะ มุมขวาล่างนะฮะ กดไปหนึ่งครั้งปุ๊บ ทีมก็จะขึ้นหน้านี้มานะฮะ เดี๋ยวรายละเอียดผมมาสอนทีหลัง โอเคนะคะ เรากด runway take off ตรงนี้นะคะ ตึ๊บ โอเคนะครับ ไปเลยนะครับ มันก็จะพาเราไปยังรันเวย์ของเรานะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคครับ ตอนนี้มาแล้วนะคะ มาอยู่ตรงรันเวย์ของสุวรรณภูมิเรียบร้อยแล้วนะ เราจะเตรียมบินไปที่สิงคโปร์เรียบร้อยแล้วนะ ให้เราเลื่อน flap นะคะ มาที่ flap สอง
Flaps.
flap flap คือตรงปลายปีกนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ เนี่ยนะคะ flap เราวงกลมให้นะคะ
Flaps.
เนี่ยนะคะ flap ก็คือมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
Flaps.
flap flap zero นะคะ flap ศูนย์ก็คือจะใช้ตอนแบบว่าแท็กซี่นะคะ
Flaps.
หรือว่าตอนที่รับผู้โดยสารตอนที่อยู่อาคารหรือส่งผู้โดยสารนะคะ flap หนึ่งหรือ flap สองจะใช้ตอน take off flap สามกับ
Flaps.
flap full จะใช้ตอน landing นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้นะคะเราก็จะเริ่มออกจากสุวรรณภูมิแล้วนะครับ ไปที่สิงคโปร์นะคะ เราก็กด brake parking นะครับ ถ้ามันเป็นสีฟ้าอยู่เราก็กดให้มันไม่มีสีฟ้านะคะ แล้วเราก็เลื่อนความเร็วค่อยๆเลื่อนนะครับ ตอนแรกให้เลื่อนมาประมาณสามสิบห้าก่อนนะครับ เคลื่อนเครื่องก็จะเริ่มเคลื่อนนะครับไปแล้วนะคะ แล้วก็จะเร่งมาที่ห้าสิบเลยนะคะต่อไปนะคะเจ็ดสิบ เจ็ดสิบ ก็เร่งเต็มร้อยเลยนะ มันจะมีเสียง
Eighty knots.
นะครับ มันก็จะมี เสียงของหอบังคับการบินนะ
V one. Rotate.
พอเขาพูดว่า วี วัน rotate นะครับ เราก็นำเครื่องขึ้นได้เลยนะครับ
Positive rate.
Hazard Band นะครับ ก็คือเก็บล้อได้เลยนะ
Gear up.
ตอนนี้นะฮะ เราก็ออกจากสุวรรณภูมิเรียบร้อยแล้ว เย้ เรากำลังบินไปที่สิงคโปร์นะครับ เอ่อ มือใหม่ หรือว่าคนที่ยังเล่นไม่เป็นนะคะ แนะนำให้เปิด Auto Pilot นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ Auto Pilot ให้เรากดไปนะคะ กดตรง เอ เอ็น วี นะคะ กดไปหนึ่งครั้ง ทีนี้มันก็จะบินให้เลยนะคะ แล้วก็ใครที่ไม่อยากรอนาน หรือว่าอยากข้ามนะคะ เพราะว่าอันนี้มันเอาเวลาจริงๆนะครับ เวลาบินก็เป็นของจริงนะครับ ให้กดที่หยุดเกมเหมือนเดิมครับ แล้วก็เลื่อน next waypoint นะฮะ มาให้สุดเลยนะฮะ ก็จะไปตอน landing นะฮะ ถ้าตรงกลางๆก็จะแบบตอนบินอยู่ตรงกลางอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปตอน landing นะฮะ สอน landing ตอน landing นะฮะ มือใหม่ก็แนะนำ auto pilot เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็คนแบบเล่นมานานๆแล้วนะฮะ อาจจะลงเองได้ ตอนนี้นะ สิงคโปร์มีหมอกนะคะ เราสามารถปรับสภาพอากาศได้นะคะ ก็คือกดหยุดเกม กด weather นะครับ ตรงนี้นะฮะ กด custom แล้วเราก็เลือก อ่า ตรงนี้จะเป็นเมฆนะคะ cloud เป็นเมฆ ถ้า overcast ก็จะเป็นเมฆเยอะนะคะ โอเค เราปรับให้ไม่มีเมฆนะคะ สภาพอากาศก็มีหลายอย่างเลยนะ clear นี่คือสภาพอากาศแจ่มใส fog หมอก rain ฝนตก storm พายุนะครับ snow ก็คือหิมะ เดี๋ยวผมจะเลือกสภาพอากาศแจ่มใสนะครับ
Too low, terrain.
เพื่อให้ทุก เพื่อให้ท่านผู้ ชมได้เห็นนะ
Too low, terrain. Too low, gear.
อ่าตอนนี้นะเราต้องเปิด Auto Pilot นะ
Too low, terrain. Too low, terrain. Too low, gear.
Too low, terrain. Too low, terrain.
ตอนนี้เครื่องบินกำลังตกแล้ว
Too low, gear.
โอเคนะฮะ ให้เราเลื่อน flap มาที่ flap สามนะฮะ หรือ flap full นะฮะ
Flaps.
กางล้อ
Gear down.
กางล้อคือเกียร์นะครับ กดไปหนึ่งครั้ง ตรง สปอยเลอร์นะคะ สปอยเลอร์
One thousand.
ให้กดมาที่มาที่ arm นะครับ อ่า ให้เลื่อนไปที่ arm เบรก ให้เบรกสองนะครับ โอเคครับ ตอนนี้จะ landing แล้ว รวดเร็วมากครับ
Five hundred.
โอเคนะครับ landing ด้วย ความไม่นิ่มหรือเปล่า
Four hundred. Hundred above. Three hundred. Minimum.
การบินไทยมาถึงสิงคโปร์แล้วกำลัง
Two hundred.
landing แล้วนะ โอ้
One hundred.
สวยมาก แต่ไม่รู้นิ่มหรือเปล่า โอเคนะครับ
Seventy,
เริ่มลงแล้ว
sixty, fifty, forty, thirty, twenty. Retard.
โอเค ลงแล้วนะครับ
Retard.
เรามาถึงสิงคโปร์เรียบร้อยแล้ว ให้เราเลื่อนคันเร่งครับ ถอยกลับนะ เพื่อเป็นการเบรกนะครับ ตรง Engine Hut ก็จะมี อันนี้เปิดออกมานะ นี่เห็นไหมครับ เราเบรกแล้ว ทีนี้นะคะ เราก็จะไปที่ gate กัน วิธีการดู gate ที่เราจะไปจอดนะคะ ก็คือ อ่ะ เดี๋ยวเบรกก่อนนะคะ พอหยุดเสร็จแล้วนะคะ ให้กด spoiler นะคะ มาที่ศูนย์เหมือนเดิม เบรกให้ไปที่ parking เหมือนเดิมนะคะ flap ศูนย์นะคะ
Flaps.
แล้วเราก็จะไปดู gate กันนะคะ วิธีการดู gate นะคะ กดตรงรูปตรงข้างๆกล้องนะครับ อยู่มุมซ้ายล่างนะครับ นี่นะครับ เราเลื่อนไปนะ ตรงเลขห้านะคะ มันก็ตรงเลขห้า มันก็จะมี gate ของเรานะคะ ขึ้นอยู่ gate ของเราเป็น gate G หนึ่งร้อยสิบสองนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นสีชมพูนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวเราไป gate กันเลยนะครับ โอเค แล้วก็เร่งคันเร่งเหมือนเดิมครับ อ่ะ กดเบรก parking ก่อนนะฮะ เมื่อกี้ใส่เบรก parking อยู่ ไปเลย อ่ะใช้มาสิบห้าพอนะฮะโอเค โอเคครับ เริ่มไปแล้ว เราก็จะ แท็กซี่ไปแล้วนะครับ โอ้ ทางทำไมมันกลับแบบนี้อ้า กินหญ้าไปแล้วครับ เฮ้ย ยังไม่ตายนะ เราก็เปิดทิ้งไว้ก็ได้นะฮะ เกต G หนึ่งร้อยสอง โอเค เราก็กำลังจะแท็กซี่ไป โอ้ โอเคนะครับ ขออนุญาตเปิดไว้นะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง ดี Channel ด้วยนะครับ แท็กซี่ไปแล้วนะ โอเค ถึงสิงคโปร์แล้ว เย้ ใครที่มีเวลานะคะ อาจจะบินเหมือนของจริงเลยนะคะ ไม่ต้องข้ามเหมือนของผมก็ได้นะ อันนี้ผมข้ามให้เพราะว่า ท่านผู้ชมบางคนอาจจะเบื่อนะคะ โอเค เค จี หนึ่งร้อยสอง เราต้องดูให้ดีๆนะ อยู่ไหนเนี่ย อ่า น่าจะอยู่ตรงนั้นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวครับ เดี๋ยว อันนี้นี่นี่นี่เอาเอาเจอเลยแล้วครับ เจอเลยแล้ว เดี๋ยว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  แป๊บนึงนะครับ อันนี้ครับ เกต G สิบสอง เอ้ย G หนึ่งร้อยสองเนี่ยครับ หนึ่งร้อยสอง ถูกต้องครับ ทีนี้มันก็จะขึ้น มันก็จะขึ้นรูปนะ slow ตรงนี้นะคะ ตรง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  มุมซ้ายบนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลื่อนให้ตรงก่อนแป๊บนึงนะ มันก็จะมีรูปขึ้นมาฮะ ให้เราวิ่งไปตามเขานะ โอเคฮะ จอดให้ตรงก่อน ก็จะขึ้นว่า นี่นะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวต้องทำตามเขาก่อน แป๊บนึงนะครับ โอเค เบรก มันก็จะขึ้นว่า stop นะฮะ โอเค เอาไปไปไปอีก ไปอีกฮะ ไปอีก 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 น้อย อ่ะ โอเค ประมาณนี้ได้ไหมอ่ะ ไปเลยคะเราต้องจอดให้เป๊ะนะ โอเคนะคะ พอเขาขึ้นว่าโอเคนะ เราก็กดที่ ground system นะฮะ เลื่อนมาที่โหลดนะฮะ เราจะโหลดผู้โดยสารลงแล้วนะครับ กด แพดดอ นะครับ กดเสร็จ ตรงงวงช้างก็จะมานะครับ โอเค เรากด cargo ตรงนี้นะ ทีนี้เราก็กดลบนะคะ ให้ผู้โดยสารลงให้หมดเลยนะครับ ผู้โดยสารก็กำลังจากเครื่องบินอยู่นะครับ โอเค คาโก้ก็เอาลงหมดเลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เรามาถึงสิงคโปร์แล้ว เย้ ตบมือตบมือ มาถึงเรียบร้อยนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าใครชอบก็กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ช่อง ดี ยู Channel ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย